วันนี้นะฮะบัวผันฟันยับนะครับ ฟันแค่ 39 บาทเท่านั้นนะฮะ คือโชคดีมากที่ดูราคานี้ในโรงหนังนะครับ เพราะว่าวันที่ 12 เดือน 12 เนาะมีโปรพิเศษนะครับผม โอ้ย คือดูจบแล้วเหนื่อยใจเลยอะจริงๆนะฮะ คือ ไม่รู้ว่าใคร enjoy บ้างนะ แต่ผมไม่ enjoy เลยว่ะ คือแบบว่าไม่รับมุกมันเลยนะฮะ คือโอเคในโรงผมเนี่ยมันก็จะมีเด็กๆเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ย
ฉันกับแม่เนี่ยมาจากอุดรจ้า
หรือว่าคนที่เป็นครอบครัวไปดูกัน
การต่อสู้ของพี่บัวผันเนี่ยเก่งฉกาจยิ่งนัก
เขาก็ตลกดีก็ฮาอะไรอย่างเงี้ยกันนะผมก็หันไปมองพวกเขาแล้วก็รู้สึกว่า
ฉันก็เลยอยากจะมาขอฝากตัวเป็นศิษย์หน่อยจะได้ไหมจ๊ะ
เฮ้ยมันไม่ฮาเลยอะคือเราแบบยิ่งดูยิ่งเครียดอะทุกคน คือเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่มันจะจบสักทีวะ แล้วก็แบบ คือตั้งแต่ฉากแรกๆเลยอะเราก็รู้สึกว่ามันไม่ฮาไม่ทำงานกับเราแล้ว คือแบบ not my cup of tea มากๆอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่าหนังของพี่ตุ๋ยเนี่ยนะฮะ ปีนี้นะแกมีหนัง 3 เรื่องเลยนะ ไอใจฟูสตอรี่นี่ต้องยอมรับว่าแกทำดีเลยนะ คือแบบสนุกแล้วก็ซึ้งด้วยดีงามนะฮะ เรื่องที่ 2 คือไอเนี่ยหวยอะไอ The Lost Lottery อะอันนั้นก็โอเคนะ คือไม่บางคนบอกว่าไม่ดีไม่ชอบอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าก็ดูได้ก็เพลินๆดี แต่อีนี่อ่ะอีบัวผันฟันยับเนี่ย
ว่าถ้ามันจะแต่งด้วยนะแม่จะว่าไง
ไม่ไหวว่ะคือแบบมัน ไม่โอเคจริงๆ คือเทียบกับไบ
เซ็งวะฉันมีผู้หญิงคนนั้นดีกว่า
แมนไม่ได้เลยนะที่แกทำ
ขอให้อีผู้หญิงคนนั้นเจอแต่เรื่อง
ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นลายเซ็นพี่ยอดเลิกชัยมากกว่าด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
สวยขอให้หนูมีแต่โชคช่วยในท้ายที่สุดขอให้ขี้กากขึ้นเต็มล่างขอให้มีหนังหน้าสวยสดขอให้เจ็บป่วยทุรนทุรายแต่ขอให้ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงขอให้มันตายโหงตายห่าใครมาด่าขอให้แม่งตายก่อน
นะฮะอาจจะเป็นว่าเรื่องนี้ พี่ยอด produce ด้วยก็จะมีกลิ่นอายของพี่ยอดมาเยอะขึ้นจะเน้นแบบเหมือนตลกคาเฟ่อะแล้วก็เหมือนแบบมุก by มุกแก๊ก by แก๊กอะนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะมันก็มีเส้นเรื่องอะแหละ แต่ว่า
ทำไมเป็นเช่นนะกูรู้สึกทำแม่ง
มันก็ไม่ได้จะทำงานเลย มันดูแล้วมันแบบสเปะสปะอะไรก็ไม่รู้อีลุงตุงนังเต็มไปหมดเลยนะฮะ ดูแล้วแบบ โอเค เราก็ต้องเข้าใจว่าหนังช่องนี้มันจะไปหาความสมจริงแต่มันมากไม่ได้อะไรเงี้ยนะ เช่นยิงปืนใหญ่แล้วให้ตัวเองลอยออกไปอะไรเงี้ยคือมันดูไร้สาระเลอะเทอะอย่างเงี้ยแหละแต่
แบบนี้แปลว่าพวกมันจะมาเอาหลวงพ่อเนิร์ฟของหมู่บ้านเราเหรอคะ
เรื่องเนี้ยถึงแม้ว่าจะได้แอนทองประสมหรือว่าน้องกราฟมาเนี่ยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งสองคนนี้จริงๆแล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะ แต่แบบ
อันไม่อยู่จริงๆนะจ๊ะ
พอดูปั๊บดูไปเรื่อยๆอ่ะ รู้สึกว่าเขา แม้แต่สองคนนี้หรือว่าให้ดังกว่าสองคนนี้มา ก็เอาหนังไม่อยู่สำหรับผมนะ คือมันแบบดูแล้วมัน โอ้โห มันส่ายหน้าจริงๆนะฮะ คือรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าดูราคาเต็มนี่คือผมคงเสียดายเงินแย่ ผมคงกลายเป็นนภัสฟันยับอะนะฮะ <laughs> หรือแค่นี้ก็ฟันแล้ววะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือนี่คือรักษาน้ำใจแล้วนะ แล้วเราแบบว่าไม่ได้แบบว่ารีวิวแรงมากนะ ไม่ได้ให้เชื่อผมนะ ให้ลองไปดูกันเองนะครับ แล้วลองบอกผมหน่อยสิว่ามันดียังไง ใครที่ชอบเรื่องนี้มาไหนบอกสิว่ามันดียังไง มันสนุกตรงไหน มันฮายังไง <laughs> ทำไมเราไม่ฮาอะไรอย่างงี้ หรือว่าน้องอาจจะบอกว่าพี่บิ๊กไม่เครียดไปหรือเปล่า ดูหนังจริงจังไปเปล่าก็ไม่ได้จริงจังนะ หลายเรื่องเราก็ฮากับเขานะ อะไรอย่างงี้นะ แต่เรื่องนี้มันไม่ฮาว่ะ มัน ไม่รู้เหมือนกันเว้ย ทำไมวะ <laughs> เราดูอย่างเงี้ยเรายังไม่บันเทิงเลย แล้วให้มาทำอย่างนี้นะ ผมว่าผมคงยอมแพ้กับวงการหนังไทยอะ บอกเลย <laughs> วงการหนังไทยมันไม่ไปไหนว่ามันมีแต่อะไรอย่างเงี้ยออกมา มันไม่โอเคอะ แต่ก็เอาเถอะนะฮะ อย่างนี้มันก็มีคนชอบอะ บางคนก็บอก โอ้ย บ้านเมืองทุกอย่างมันเครียดไปหมดแล้วเนี่ย ก็มีฮาๆอย่างนี้บ้างจะเป็นอะไรไปก็เนี่ย ก็เชิญโดนไปโดนฟันยับแล้วกันนะครับ ก็ขอให้สนุกกับหนังนะครับ